สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ ราศีมีนทุกๆท่านนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็เป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ ราศีมีนนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างของวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน นะครับของทุกๆปีซึ่งก็คือคนราศีมีน ก็สามารถที่จะ ใช้อ้างอิงดูได้เช่นกันนะครับ และสำหรับชาวมีนในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับก็จะมีดาวย้ายอยู่สามดวงด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ซึ่งก็มาจากเจ้าเรือนอรินะครับอุปสรรคปัญหา ที่จะย้ายออกจากเรือนการเงินในช่วงประมาณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม นะครับแล้วก็ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวแห่งความสำเร็จนะครับก็คือภพสุภะ ก็จะย้ายออกจากภพวินาศนะครับซึ่งก็เป็นเรือนเสียเป็นทุสถานภพ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเช่นกันนะครับและสุดท้ายเลยก็คือดาวพระศุกร์นะซึ่งก็เป็นทั้งดาวสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงแล้วก็ มรณะการเจ็บป่วยการเดินทางนะครับก็จะยกย้ายออกจากลัคนาแล้วก็ไปอยู่ในเรือนการเงินแทนในช่วงปลายๆเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ในขณะที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นทั้งดาววาสนาและก็ดาวการงานนั้น ยังคงความโดดเด่นเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงอยู่ในจุดที่ เป็นจุดเกิดนะครับหรือว่าตนุรักษ์นั่นเอง ผมก็กำลังจะบอกว่านะครับพฤษภาคมนั้นโชคชะตาวาสนาจะยังคงปรับตัวดีขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับชาวมีน นะแทบจะเกือบทุกๆด้านเลยนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนชะตาเกิดตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะเรื่องราวดีๆก็จะมีทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการทองความรักนะครับแม้แต่ผู้สนับสนุนผลักดันส่งเสริมก็มีด้วยเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของ การเงินการทองในเดือนพฤษภาคมนั้นจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นนะครับกว่าช่วง ที่มันผ่านมาหรือว่าเมษาที่ผ่านมานะ ก็จะมีหน้ามีตามีชื่อเสียงนะครับจะเริ่มเห็นถึงการ พัฒนาในด้านต่างๆที่มันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการทองรายรับรายจ่ายเนี่ยโดยที่สาเหตุหลักใหญ่ใจความเลยก็คือเป็นอิทธิพลของดาวพฤหัส นะครับที่ท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในจุดเกิดนี่แหละครับ เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนามีพลังทรงความมั่นคงนะครับ มันก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นเหมือนกับตั้งหลักได้สักทีนะอีกทั้งดาวพฤหัสท่านก็ยังมาจากเรือนการงานด้วยดังนั้น โชคลาภวาสนาทางการงานจะมีการปรับตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ใครที่กำลังมองหางานอยู่หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานก็มีโอกาสที่จะได้ยกย้ายได้เปลี่ยน สมดั่งตั้งใจหวังนะครับ และที่สำคัญนะ ก็จะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่ ตัวของชาวมีนนั้น ทำได้ดีแล้วก็ชอบด้วยนะครับ หรือใครที่ ไม่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานยังคงทำอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ได้เจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่นะครับ ในงานที่ ตัวเองทำอยู่นะครับ หรือว่าในขอบเขตความรับผิดชอบของตัวเองได้รับผิดชอบอยู่นั่นเองนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การยอมรับนะครับ ให้การผลักดัน เจ้าชะตาก็จะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะทำได้ดีด้วยนะ ดาวพฤหัสทับลัคเนี่ยถือว่า ค่อนข้างจะให้คุณแก่เจ้าชะตาไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะ เข้าตาผู้รับผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีอำนาจนะครับ ผู้รับผู้ใหญ่เวลาเขามองคุณมันก็เหมือนกับว่า เออ มันถูกชะตาเห็นแล้วเอ็นดูนะครับ เห็นแล้วอยากจะผลักดัน เห็นแล้วอยากจะส่งเสริม อยากจะสนับสนุน หรือแม้แต่ใครที่ทำงานอิสระนะ เป็นอาชีพฟรีแลนซ์ก็ตามแต่นะครับ คุณก็จะได้พบโอกาสนะ จะได้เห็นช่องทางบางสิ่งบางอย่างบางช่องทาง ที่มันอาจจะ สร้างเงินสร้างทองหรือแม้แต่สร้างอาชีพให้กับตัวคุณเองได้ ประกอบกับพระเกศนะครับที่เข้ามาทับลัคนาจุดเกิด ก็จะทำให้เซนส์ลางสังหรณ์แม่นเป็นพิเศษเลยนะในเดือนพฤษภาคม ก็ให้ลองเอาไปสังเกตดูนะครับ พวกการวางแผนล่วงหน้านะ การคิดการคาดคะเนหรือแม้แต่ ความฝันนะครับ บางท่านก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากเป็นพิเศษเลยทีเดียว ดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เองก็ ทับตัวเป็นมหาอุดด้วย โอ้ยวาสนาดีมีชื่อเสียง มีคนเคารพนับถือนะครับ โดยเฉพาะบุคคลภายนอกนะครับ ที่เขามองเข้ามาเนี่ย เขาจะมองว่าชาวมีนนั้นเป็นผู้มีอันจะกินนะครับ ก็มีคนอาจจะเข้าหาเยอะ ซึ่งส่วนมากก็ อาจจะเข้ามาขอพึ่งใบบุญ หรือว่าขอความ ช่วยเหลือขอส่วนแบ่งซะมากกว่านะครับ เพราะว่าคนมีนนั้นเป็นลัคนาราศีของโพธิสัตว์นะครับ เป็นผู้ให้เป็นผู้ใจบุญสุนทาน เมื่อไปอยู่ที่ไหนก็มักแต่จะ ไปช่วยเขาซะส่วนมากนั่นแหละครับ ส่วนตัวเองนั้นไม่ค่อยได้รับอะไรมากนักหรอก เพราะว่าเป็นคนขี้เกรงใจนะ แล้วก็เป็นคนที่ เคร่งครัดในเรื่องของบุญคุณนะครับ เรื่องตอบแทนพวกนี้หากรองได้ตกเป็นหนี้บุญคุณใครสักคนหนึ่งแล้ว แล้วก็โอ้ยยากมากที่จะ สละหลุดออกจากหัวอกหัวใจได้นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะชดเชยไป หมดแล้วก็ตามแต่นะ แต่สิ่งที่จะมีจะได้ตอบแทนกลับมากับความเหนื่อยหรือว่าความเสียสละนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของบารมีชื่อเสียงนะนะครับก็มีผู้คนเคารพนับถือกราบไหว้ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เป็นว่าการงานนั้นนะดีมีโอกาสที่จะ ได้หยิบจับอะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าได้แสดงฝีมือนะครับมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสำเร็จเข้ามาใครที่เคยเครียดนะใครที่เคยตกงานอยู่จากนี้ยาวๆไปเลยนะครับอย่างน้อยก็ เข้าเมษาปีหน้าการงานจะดีนะครับใครที่ ตกงานเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะได้งานในช่วงนี้แหละนะครับไม่น่าจะ พลาดเป้าหรอกจะมีงานเข้ามาอยู่ตลอดนั่นแหละครับ และที่สำคัญนะครับก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับมันก็จะเป็นงานที่ คุณสามารถควบคุม control ได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถที่จะวางแผนได้ นะครับก็ไม่ได้มีความยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายจนเกินความสามารถของตัวคุณเองเลยซะทีเดียวเพราะว่า ในเรือนการงานเองก็ไม่มีดาวร้ายๆที่เข้าไปคอยก่อกวนอยู่ในเรือนการงานด้วยนะก็ลองเอาไปสังเกตดูนะครับวาสนาของการงานนั้นจะมาจาก connection นะครับหรือว่าการติดต่อกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนรู้จักเก่าๆนะครับหรือว่าคนทางไกลเนี่ยเป็นการดีลงานทางไกลเนี่ยหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าๆเป็นคนรู้จักเก่าๆจะหวนกลับมาสนับสนุนอาจจะหวนกลับมาส่งเสริมให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการเงินนั้นนะครับครึ่งเดือนแรกนะก็อาจจะ ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีนิดนึงนะครับดาวการเงินนั้นยังอยู่ในทุสนภพนะครับซึ่งก็คือเรือนวินาศเล็งเข้าไปหาเรือนอรินะครับในขณะที่ ดาวอริเองก็ ไปอยู่กับคู่ศัตรูอย่างพระราหูในเรือนการเงินอีกถึงแม้ว่าพระราหูจะได้ปกิณกะโชคแต่ด้วย ที่มีดาวคู่ศัตรูถึงสองดวงที่เข้ามาก่อกวนอยู่ในเรือนการเงินนั้นไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์หรือว่าพระพุธเองก็ตามแต่ ผมก็คงต้องบอกว่าช่วงนี้นะพระราหูท่านจะยังคงค้นทรัพย์หลวงทรัพย์คุณอยู่นะครับ ตั้งแต่เมษายนมาแล้วลองเอาไปสังเกตดูเถอะการเงินควบคุมไม่ได้จริงๆเลยมีแต่รายจ่ายหรือว่ามีแต่ควักตลอดเลยนะครับเออนะมีแต่คนมาขอพึ่งพาอาศัยพึ่งพาบารมีขอหยิบขอยืมนะครับหรือไม่ก็อาจจะได้เป็นเจ้าภาพเออ จัดเลี้ยงดูปูเสื่อให้กับบริวารหรือว่าคนใกล้ชิดสนิทกันนะครับเรียกได้ว่าภาษีทางสังคมเนี่ยเยอะนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ แต่ใครที่มีสังคมน้อยก็ว่าไปอีกอย่างนะรายจ่ายมันก็อาจจะลดหลั่นกันลงมานะครับ หนึ่งถึงสิบห้า นะให้ระมัดระวังให้ดีก็อาจจะมี ภาระเยอะโดยเฉพาะภาระค่าใช้จ่ายนี่แหละนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าการเงินจะเสียหายอะไรนะ ด้วยดาววาสนาเป็นเกษตราธิบดีไม่มีอะไรเสียหายมากนักหรอกครับเงินยังคงหมุนเข้ามาเติมเต็มอยู่เรื่อยๆนะครับ จากหลากหลายช่องทางด้วยกันนะ โดยเฉพาะท่านที่ อาจจะจับงานหลายๆทางนะครับหรือว่าทำงานหลายหน้าแต่ถึงอย่างไรก็ตาม หนึ่งถึงสิบห้า โอกาสที่จะ เสียตังค์แบบง่ายๆโอกาสที่จะเกิดรายจ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะมีมากพยายามวางแผนให้ดีๆก็แล้วกันนะครับมีโอกาส ที่จะเกิดเงินติดขัดในระยะสั้นๆได้ง่ายๆเลยทีเดียวและส่วนมากก็มักจะเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยซ้ำไปก็ลองดูดีๆนะครับ ว่าใครที่ควรจะช่วยเหลือหรือว่าอะไรที่มันสำคัญก่อนนะครับหรือไม่ก็ดูกำลังของตัวเองด้วยก็แล้วกันมีแต่เอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นตัวเองจะขาดนะครับ ก็มีเรื่องอะไรบ้างล่ะที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะ ดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพการเจ็บการป่วยนะครับหรือว่าเรื่องของการเดินทางเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเองก็มาจากเรือนพันธุด้วยเช่นกันนะครับอาจจะต้องได้ ช่วยเหลือคนในบ้านนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของ ที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับอาจจะมีการก่อสร้างมีการขยับขยายปรับปรุง หรืออาจจะมีการลงทุนใหม่ๆซื้อข้าวของใหม่ๆเข้าก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า นะพระราหูยังคงค้นทรัพย์อยู่รายจ่ายเบี้ยหัวแตกจะค่อนข้างจะเยอะมากนะครับวางแผนให้ดีๆก็แล้วกันแต่ว่า ถ้าคุณมีแผนรายจ่ายไปกับทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยชน์นะครับหรือว่ามันมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิต นะครับหรืออย่างที่พักที่อยู่ที่อาศัยพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับออพอขยับเข้ามาวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยก็ให้ระมัดระวังปากเสียงนะให้ระมัดระวัง ข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนะครับที่มันอาจจะเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเองต้องตรวจสอบดูให้ดีระมัดระวังความขัดแย้งที่มาจากเรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีนะครับระมัดระวังคำพูดหรือว่า อารมณ์ชั่ววูบโดยเฉพาะปัญหาอาจจะมาจาก สื่อโซเชียลออนไลน์ก็อาจจะเป็นไปได้นะสองวันนี้ถ้าเป็นไปได้ ควรจะงดคอมเมนต์นะครับเพราะว่าด้วย ในช่วงที่ดวงดาวที่ ท่านค่อนข้างจะให้โทษแบบนี้นั้น ภาษาที่เราสื่อออกไปกับ อีกฝากฝั่งหนึ่งหรือว่าคนที่เขารับสารนั้นเขาอาจจะแปลความผิดไป ซึ่งมันก็อาจจะเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังกันให้ดีนะในจุดนั้นนะ แต่ว่าพอขยับเข้ามาช่วงประมาณวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงนี้การเงินจะเริ่มฟื้นตัวกลับคืนมานะ เริ่มที่จะควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้นนะครับ อีกทั้งถึงแม้ว่าเกณฑ์ของรายจ่ายจะยังคงมีอยู่ แต่ว่ารายรับเองก็มีเข้ามามากขึ้นเช่นกัน ถือเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินคล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะค้าจะขาย หรือว่าจะแลกเปลี่ยนก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดประโยชน์เกิดกำไรกำไรขึ้นมาทั้งสิ้นนะ งานดีการลงทุนมีความก้าวหน้านะครับ แต่ก็ควรจะพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับ หรือว่าอาจจะได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความเลินเล่อของตัวเองได้ง่ายๆนะครับ และทั้งการงานและก็การเงินจะปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปแล้วนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวมรณะได้แยกออกจากดาวการเงิน แล้วก็ดาวการเงินเองก็กระโดดเข้ามาทับตัวนะครับ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นผลเป็นเงินเป็นทองได้ค่อนข้างที่จะมาก มีโอกาสได้เงินจากช่องทางแบบแปลกๆนะครับ หรือว่าได้เงินเก่าที่เคยถูกหยิบยืมไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน เอาเป็นว่านะครับ ยิ่งขยันยิ่งจะรวยนะ พยายามอย่าทำงานคนเดียวนะครับ ให้ประสานงานให้ทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะ ก็จริงอยู่ที่บอกว่าบารมีวาสนาของคนมีนั้นมีเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่หากลองเปิดใจรับฟังคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นในอีกมุมหนึ่งของเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าของ ลูกทีมนะครับของบริวารผมก็เชื่อว่า คุณก็อาจจะได้รับได้รู้ได้เปิดโลกทัศน์ของตัวเองให้กว้างขึ้นนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะนำเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งกับตัวเองและก็กับองค์กรได้มากขึ้นอีกต่างหากนะ ส่วนประเด็นความรักนั้นนะครับ ก็คงต้องบอกว่าฟ้าเปิดแล้วนะสำหรับคนโสดชาวมีน ดาวพระศุกร์ได้โคจรเข้ามาทับตัวนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสเองก็โคจรเข้ามาทับตัวเป็นเกษตรด้วยเช่นกัน โอ้ยคอยดูเถอะครับ โอกาสมันจะเริ่มทยอยเข้ามา ผมว่าชาวมีนที่ ยังคงโสดอยู่ แล้วก็ยังคงอยู่ในช่วงวัยที่จะมีความรักนะครับ เดือนนี้น่าจะมีเรื่องของความรักรักใคร่ๆเข้ามานะครับ ดังนั้นนะครับ หากรักใครชอบใครก็กล้าๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ด้วยความเข้มแข็งของดาววาสนา และก็ดาวพระศุกร์เองก็เป็นถึงมหาอุดทับตัวนะครับ สะพานอีกฟากฝั่งหนึ่งผมก็คิดว่าเขาน่าจะพร้อมรอทอดให้คุณอยู่แล้วนะครับ ผมก็คิดว่าคงจะ ไม่ยากเลยสักทีเดียวที่จะได้รับไมตรีดีๆตอบกลับมานะครับ หรือหากใครที่ยังคงเก็บตัวอยู่นะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะนะครับ ยังคงกล้าๆกลัวๆอยู่ คนเหล่านี้โอกาสก็อาจจะยังคงน้อยอยู่นะครับ แต่ขอแค่คุณเปิดตัวออกมานะ แล้วก็เปิดใจ นะครับ ไม่มีอะไรยากเกินไป ถ้าคุณทุ่มเทกันจริงๆตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนนะ หากใครมี คนเล็งเป้าหมายอยู่แล้ว หรือว่าคนมองไว้อยู่แล้ว ไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ความสัมพันธ์จะถูกยกระดับขึ้นอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ คู่ชีวิตที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นจะเป็นคนดูดีมีออร่าพอสมควรนะ อีกทั้งฐานะหรือว่า พื้นฐานทางสังคมเองก็มีไม่น้อยด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ถ้ามันได้ติดขึ้นมาแล้วนะ มันจะรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เป็นลักษณะของต่างฝ่ายต่างก็หิวโหยมีความปรารถนาในเรื่องของความรักๆใคร่ๆมากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายๆเดือนนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป เคมีค่อนข้างที่จะแรงมากนะ มีโอกาสที่จะได้ featuring กระดิ่งแมวเป็นที่สุดเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสได้รวบหางรวบหัว หรือว่าอาจจะโดนลากลงไปกินใต้น้ำเอง <laughs> ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะ หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปแล้ว ถ้าหากยังไม่แน่ใจกับใครนะครับ ก็พยายามอย่าให้เขาสร้างโอกาสก็แล้วกันนะ หรือถ้าคิดว่าโอ๊ย มันคือสิ่งที่ใฝ่ฝันมานานแล้ว เอ้า ก็ตามใจก็แล้วกันนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะครับ ดาวพระพุธดาวคู่ครองปัตตานีก็มาอยู่ที่กระดุมพระนะครับ หรือว่า ก็เป็นเรือนการเงินนั่นแหละนะครับ หรืออาจจะเรียกอีกอย่างว่า คู่กู้ฐานะนะครับ จะมีคู่เป็นผู้ช่วยผลักดันสนับสนุน ให้คุณนั้นมีความสำเร็จขึ้นมาได้ มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาทางสังคมขึ้นมานะครับ ก็จะมีคู่ครองเป็นคู่คิดนะ คอยช่วยวางแผนช่วยกันทำงานหรือว่า ก็อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะได้คุยกันบ่อยขึ้นกับคู่ครองนะครับ ได้ประสานงานกันมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นนะครับ ดาวพระพุธเองก็เป็นทั้งดาวคู่ครองแล้วก็เป็นดาวแห่งการสื่อสาร อยู่คู่กันกับคู่ศัตรูอย่างพระราหูระมัดระวังปากเสียงนะครับ แต่ไม่มากอะไรมากนักหรอก เป็นลักษณะของการไม่เข้าใจกันในบางจุดบางมุม หรือว่าเป็นลิ้นกระทบฟันนั่นเอง ดาววาสนาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดาวพระอังคารเองก็ กระโดดเข้ามาทับตัวอย่าใช้พระเดชมากซะจนเกินไปกับคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวนะ ให้ปกครองด้วยความรักความเมตตานะครับ ใช้พระคุณให้มากๆ อย่าผิดใจกันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างของนอกกายก็แล้วกันนะครับ เรื่องของจิตใจมันเป็นเรื่องของสำคัญมากๆเลยทีเดียว มันคือ ความสัมพันธ์ที่ติดตามกันมาข้ามภพข้ามชาติ หากไม่แม้นมีวาสนาต่อกัน ไม่มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอหน้ากันหรอกครับ ยิ่งต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยิ่งต้องมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาแน่นอน ชาวมีนนั้นดวงเปิดแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสได้ก้าวเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีทับลัคนาจุดเกิด แม่ทัพจะมีค่าได้อย่างไรหากไม่มีทหารเช่นเดียวกันนะครับ หัวหอกเองก็คงจะใช้งานไม่ได้หากไม่มีด้ามจับ ดังนั้นชาวมีนต้องมีผู้ช่วยนะ ต้องมีผู้สนับสนุนผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เอาละ ก็เอาเป็นว่า หากอารมณ์มันร้อนนะครับ แล้วมันเริ่มที่จะ เกิดความขัดแย้งเกิดมีปากเสียงกันขึ้นมา ชาวมีนต้องรีบหยุดนะ ต้องรีบ ถอยออกมาอย่าดันทุรังเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ เพราะว่านอกจากจะไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วยังคงทำให้อีกฝากฝั่งหนึ่ง หรือว่าอีกฝ่ายเขาเสียอกเสียใจเสียความรู้สึกไปซะเปล่าๆนะครับ เอาละก็คงจะฝากกันเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ พอดาววาสนาเขาเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยดาวการงานเองก็แข็งแกร่งนะครับ ก็ถือเป็นช่วงของขาขึ้นนะครับ เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของชาวมีน การเงินนะช่างมันอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้นะครับ แต่ว่ารายรับเองก็มีไหลเข้ามาดีเช่นกัน อีกทั้งรายจ่ายที่ว่านั้นก็น่าจะเป็นรายจ่ายที่ จ่ายไปกับสิ่งสำคัญสำคัญหรือว่าจ่ายไปกับอนาคตของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับ การงานภาพโดยรวมนะ มีแต่จะปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยที่จะมีปัญหา เหมือนช่วงก่อนๆหน้านี้หรอก แต่ว่าว่าจะวุ่นวายในเรื่องของบุคคลแทนนะครับ เพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยชาวมีนนั้นทำงานอยู่หลังเวทีมาตลอดนะครับ พอจู่ๆต้องเปิดตัวเป็นหัวหอก <laughs> นะครับ เป็นหัวหน้าก็อาจจะต้อง ปรับตัวกันอยู่บ้างนั่นแหละครับ กับการที่ ต้องได้พบได้เจอได้ติดต่อกับผู้คนมากมายเนาะ คนเยอะปัญหาก็แยะตามมาเช่นกันนะครับ คนมีคู่ครองนะครับ คู่ครองก็จะอุดหนุนอุปถัมภ์นะครับ พยายามทำงานคุยกันกับคู่ครองให้มากๆก็แล้วกัน อย่าใช้พระเดชให้มากซะจนเกินไปนะ ดาวการงานทับตัวดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นดาวราพะเองก็เป็นเกษตราธิบดีเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่างานมันเดินอนาคตมันขยับ ผมก็ว่าดีไม่น้อยเลยทีเดียว ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย สวัสดีครับ